สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขหนองคาย สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขหนองคายก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อทำการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันในการจัดการศพและสงเคราะห์ครอบครัวของบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งถึงแก่ความตายโดยมิได้ประสงค์จะหากำไรหรือรายได้เพื่อแบ่งปันกันซึ่งการตายนี้รวมถึงการสาบสูญตามคำสั่งศาล สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขหนองคายโดยการบริหารงานของนายเสงี่ยมพละไกรนายกสมาคมพร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารและที่ปรึกษาโดยดร.มนูบุญศรีมณีชัยและนางกนกนันท์จงเทียมเท่าตลอดระยะเวลาเกือบสองปีผลการดำเนินงานณวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขหนองคายมีสมาชิกจำนวน เก้าร้อยสิบสอง รายและจากวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีสมาชิกเสียชีวิตแล้วจำนวน เก้า ราย สมาคมอนุมัติค่าสงเคราะห์ศพแล้วจำนวน แปดแสนสี่หมื่นหกพัน บาท ผู้สมัครเข้าเป็นสมาชิกมีสองประเภทดังนี้ หนึ่ง ประเภทสามัญ ต้องเป็นสมาชิกประเภทสามัญของสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขหนองคายจำกัด เป็นผู้บรรลุนิติภาวะไม่เป็นบุคคลล้มละลายหรือเป็นคนไร้ความสามารถมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงณวันสมัครมีอายุในวันสมัครไม่เกิน หกสิบห้า ปีบริบูรณ์ สอง ประเภทสมทบเป็นคู่สมรสหรือบุตรของสมาชิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขหนองคายเป็นผู้บรรลุนิติภาวะไม่เป็นบุคคลล้มละลายหรือเป็นคนไร้ความสามารถมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงณวันสมัครมีอายุในวันสมัครไม่เกิน หกสิบห้า ปีบริบูรณ์ เงินค่าสมัครแรกเข้า หนึ่งร้อย บาทเงินค่าบำรุงรายปีปีละ ห้าสิบ บาทเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าปีละ หนึ่งพัน บาท คุ้มครองเมื่อสมาชิกเสียชีวิตตามจำนวนสมาชิกหรือประมาณ หนึ่งแสน บาทและช่วยค่าพิธีกรรมทางศาสนาอีก สามพัน บาท การอนุมัติค่าสงเคราะห์ศพเมื่อสมาชิกเสียชีวิตแล้วยื่นเอกสารครบอนุมัติทันที สมัครได้แล้วตั้งแต่วันนี้ในเวลาราชการ ณ อาคารสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขหนองคายจำกัด เลขที่ สองสองเก้าทับหนึ่ง ศูนย์ราชการ ตำบลหนองกอมเกาะ อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย โทรศัพท์ ศูนย์สี่สอง สี่สองศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ ศูนย์สี่สอง สี่สองศูนย์ เจ็ดสี่ศูนย์ โทรสาร ศูนย์สี่สอง สี่สองศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์